สายลมที่พัดพากลิ่นหอมของดอกไม้นานาชนิด เสียงกังสดาลกังวานใส แสดงถึงความเงียบสงบ ท่ามกลางถนนสายวัฒนธรรม ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวลำปาง ที่นี่เป็นแหล่งถ่ายทอด สืบสานภูมิปัญญาในการทำโคมโบราณชนิดหนึ่ง คือ โคมศรีล้านนา โคมศรีล้านนา เป็นโคมโบราณจากพม่า ถูกดัดแปลงโดยคุณตาสุข ปินตาศรี ให้มีเอกลักษณ์และความสวยงาม จนกลายเป็นโคมศรีล้านนาในรูปแบบปัจจุบัน ลักษณะของโคมจะมีต่างกันออกไปตามรูปแบบท้องถิ่นและผู้ทำ โคมศรีล้านนา ผสานความเชื่อและแรงศรัทธา ตามหลักธรรมทางพุทธศาสนา เพื่อเป็นอุบายในการใช้ชีวิต ตัวโคมถูกแบ่งออกเป็น 3 ชั้น ตามหลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ และปัญญา โครงสร้างของโคมมีทั้งหมด 5 ระดับ หมายถึงขันธ์ทั้ง 5 คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ รูปทรงของโคมมีลักษณะแปดเหลี่ยม สื่อถึงมรรคมีองค์ 8 ผูกด้วยด้ายเส้นยาวหมายถึงสรรพสิ่งล้วนเชื่อมโยงผูกพันกัน ส่วนสุดท้ายคือเพกา หมายถึงความสงบและความร่มเย็น ทั้งหมดนี้ทำให้โคมศรีล้านนาแสดงถึงแสงสว่างในการดำเนินชีวิต ตามวิถีวัฒนธรรมและความเชื่อ โดยมีขั้นตอนและวิธีการทำดังนี้ค่ะ เริ่มจากการทำโคมชั้นในสุดก่อน โดยนำไม้มาหักเป็นรูปแปดเหลี่ยม 6 อัน แล้วนำไม้ไผ่เส้นขนาด 22 นิ้ว มาผูกกับช่องด้านในสุดทั้ง 8 ช่อง จากนั้นนำโคมชั้นกลางจะทำเหมือนชั้นในสุด แต่จะใช้ไม้ไผ่เส้นขนาด 17 นิ้วแทน นำไม้ไผ่ยาว 6 นิ้ว 16 ชิ้น มาหักทำปีกกาเพื่อทำโคมของชั้นนอก จากนั้นนำโคมที่ได้มาติดกระดาษ โดยเริ่มจากติดกระดาษสีทอง 8 แผ่นที่ชั้นในสุดก่อน แล้วนำมาติดกระดาษสีขาว 8 แผ่นที่โครงชั้นกลางทั้ง 8 ด้าน จากนั้นนำกระดาษสีทองมาพันเข้ากับโครงชั้นนอก นำปีกของโคมมาแปะทั้ง 8 ด้าน แล้วนำคิ้วของโคมมาติดทั้งด้านบนและด้านล่างของโคมชั้นนอกและโคมชั้นใน จากนั้นติดดอก สุดท้ายติดหางของโคม โดยจัดหางของโคมให้เรียงกันอย่างสม่ำเสมอเพื่อความสวยงาม โคมศรีล้านนา นอกจากใช้ในการถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้ว ยังมีการนำไปประดับเพื่อความสวยงามในสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และสืบสานงานภูมิปัญญาโบราณ ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา
ยินดีและดีใจที่ว่าทุกคนเห็น งานฝีมือ ที่ล้ำค่านี่ จากที่แบบเป็นคนใจร้อน สร้างให้ เราเป็นคนมีสมาธิขึ้น งานที่ใจเย็นต้องมีคนที่ใจฮัก ถึงจะสืบสานต่อโคมศรีล้านนาได้
ในอดีต โคมคือเครื่องถวายพุทธบูชา เพื่อแสดงถึงความศรัทธาทางศาสนา แต่ในปัจจุบัน โคมถูกดัดแปลงนำไปประดับตกแต่งในสถานที่ต่างๆ เพื่อบอกเล่าเรื่องราว ภูมิปัญญา วัฒนธรรมท้องถิ่นล้านนา อันปราณีตและงดงาม ที่คู่ควรแก่การอนุรักษ์ สืบสานให้คงอยู่กับพวกเรา ตราบนานเท่านาน